ปั่นละ พี่น้ำมันได้ยัง มันเพ อันนั้นเพ พักกันเมาแกงเห็ด พี่น้องเฮาสิแกงเห็ดเด้อจ้ะ เห็ดรวม <laughs> สอง แบบบ่ต้องปาดเลยแกงเป็นดอกเลย นั่นก็คือ คนกันพี่น้อง น้ำยานางไปเก็บเอาในต้นไม้อย่างดีเลย ใช้ไปเลยกระเทินปั่นมาเลย <laughs> ทุกคน อันนี้เราก็ตำเครื่องแล้ว หอมแดงหัวซีไข่อะไรกับหมากพริก โอ้น้ำยานาง เคี้ยวคักเนาะคือว่าก็บ่ได้ละลายปานใดแต่ว่ามันเป็นใบยานางสดเด้ หางหม้อไป ติ๋วก็พักนางตูกัน เบิ่งกำลัง ปูทุกคน คือโพดคักแท้ ใส่ อายิโนะโมะโตะ น้ำปลาร้า
สบายดีพี่น้อง พอดีว่าสิพากันแกงเห็ดเนาะ ใส่น้ำยานางเขียวๆขุ่นๆ เฮาก็สิมาเก็บยอดผักติ้วพี่น้อง ยอดผักติ้วขาวงามงามทุกคนเลย เห็นยอดผักติ้วแล้วคิดฮอดแกงเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาเก็บเห็ดปวกอยู่คำมิกเนาะ มาแกงใส่ยอดผักติ้วทุกคน ไคแน่ๆแต่ว่าบ้านพี่ทำนะพี่น้อง ผักหญ้าคาคิงก็มีหลายนะ เฮาก็สามารถไปเก็บเอามาพี่น้อง บ่ว่าผักติ้วผักหวาน ที่ปลูกไว้หั้นนะ มะเขือมะแข้งมะนาวมะอิหยังผักหญ้าคาคิง มีเบิดทุกคนเอ้ย เวลาเราอยากกินเราก็มาเก็บเอาสดๆจากต้นแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง ผักติ้วก็มีทั้งผักติ้วขาวผักติ้วแดง มีหมดเนาะ เราสิไปใส่เห็ด ใส่แกงเห็ดขอนเห็ดเฟืองเนาะทุกคน ใครแน่แต่ว่าบ้านพี่ทำมีพื้นที่หลายเนาะพี่น้อง คือแถวบ้านสาวดรีมก็พื้นที่บ่หลาย อันนี้พื้นที่ก็ประมาณไร่หนึ่งสองไร่ทุกคน สามารถปลูกหมากไม้ผักหญ้าคาคิงได้หลายเนาะ ตอนนี้เราก็เก็บผักแล้วแล้วพี่น้อง ผักติ้วยอดงามๆเนาะ สิไปใส่แกงเห็ด ได้ผักติ้วแล้วเราก็บ่ลืมที่สิเก็บผักอีตู่พี่น้องเอ้ย เวลาแกงเห็ดนี่โดยเฉพาะแกงเห็ดปวกนี่ใส่แซ่บๆพี่น้อง ผักอีตู่ ผักอีตู่งามๆนะพี่น้อง แต่ว่ามันก็อยากเหี่ยนั่นแหละ เพราะว่าบ่ค่อยมีคนกินหั้นนะพี่น้อง กินก็บ่ทันดอก หลายๆคนก็ถามว่าบ้านพี่ทำนะมีจักคนเนาะ ก็คือแม่เรียนแม่พี่ทำเนาะ ย่าสะดีมเองนี่แหละทุกคน เพิ่นมีลูกทั้งหมดน่ะสี่คนเนาะ แต่ว่าอ้ายสองคนน่ะเสียชีวิตแล้วพี่น้อง เหลือแต่พี่ทำกับน้องสาวคนหนึ่งเนาะ ส่วนน้องสาวเพิ่นก็มีครอบครัวแล้วก็มีลูกสองคนเนาะ ลูกคนหนึ่งก็เรียนอยู่กรุงเทพพี่น้อง อยู่มหาลัยเนาะ คนหนึ่งก็อยู่บ้านนี่แหละพี่น้อง กำลังเรียนอยู่มหกเนาะ ส่วนเพิ่นกับสามีก็เฮ็ดงานอยู่ชลบุรีเนาะ ยามมีวันหยุดอิหยังเพิ่นจั่งกลับมาบ้านนะพี่น้อง
พี่น้องใส่เกลือหน่อยหนึ่งน้ำยานางเฮาสุกโพดละใส่ลงไปเลย
อืม
ใส่พริกอืมโบ๊ะเบิ่งดูพี่ทำเป็นตาแซ่บบ่มันก็สิเป็นหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ผักติ้วแกงเห็ดใส่ผักติ้วก็จะเป็นแบบนี้มันจะแซ่บอยู่บ่
อืม
เห็ดเผืองเติมพริกร้อนนะทุกคนถ้าใครอยากกินเผ็ด <laughs> ถ้าใครอยากกินเผ็ด
นี
ให้เราตากองหิว่เขา
อาหารเช้าเฮามื้อนี้พุ่นเด้ครบ
อาหารฝั่งไทย
พุ่นเด้บ่ธรรมดาเด้ทุกคนนี่อาหารตามหลักอนามัยเฮาก็มีเด้เห็ดกระด้างเก็บมาจากหน้าอนามัย
เออ
อืม
ไปเอา
เอ้า
ก็หลังมองได้
เอาอาหารตามหลักอนามัยเนาะ
อีแม่ได้ของนะ
เดี๋ยวก่อน
นี่แหละความกิน
มีซีรีส์เลย
อันนั้น สองแต่
แกงเห็ด เป็นจั่งใด โอ้แซ่บเสยแล้วเนาะเจ้าของแกง
เจ้าของแกงบ่แซ่บบ่แซ่บเอา เจ้าของแกงบ่แซ่บบ่แซ่บเอา
เดี๋ยว
นี่คือ
บ่
อันนี้จากมุกดาหารมาฮอดมื้อนี้เด้ เออมันก็ยังสดอยู่เด้ล่ะ
ใส่นี่บอก
มาแต่ตลาดพรเพชร กินไปเลยเมื่อคืนนี้นะโลนึง
โอ้ได้กินไก่
อันนี้เห็ดหยังเห็ดฟาง
ไปฟังกับเห็ดขอนเห็ดขอน ป้าทุกคน อย่าเด้ออย่าเฮ็ดคือตกเหล่า <laughs> เราไม่มีเหรียญ กำลังสิเปิดประตู <laughs> เดี๋ยวสิพาเบิ่งสีเขาได้อทุกคน โอ้ประตูอีแม่เปิดขึ้นเทิงหมดเลยเนาะ
อืม
<laughs> แล้วก็เอานี่งัดไว้
ห้อยไว้ ป้าบ
เอาไปเบิ่งด้วยข้างในมีเพชรเนี่ยอะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งด้วย
นี่เด้อทุกคน
อีแม่เราถอไว้หมดแล้ว
บ่
เป็นสอบ
เป็นสอบไว้
เป็นสอบแล้วมันจะง่าย
ทุกปีเพิ่นก็เทแหละแต่ว่าปีนี้บ่ได้เทนี่ เดือนนี้เดือน สิงหาแล้ว ก็กินกันในครัวเรือนนะแล้วก็ น้องสาวเพิ่นล่ะว่าแม่ใหญ่เพ่งมาเอาไปอีกเก้ากระสอบ ถึงเอาไป เป็นแนวนะไปหว่าน แล้วก็หว่านของเจ้าของเออของเจ้าของใส่ต้นพันธุ์ ใส่เม็ดพันธุ์รุ่นใหม่ เปิบ อันนี้ที่เหลืออยู่ตอนนี้สิงหา ธันวาเดี๋ยวของใหม่กันนี่แหละ
ของเก่าเลย
ของเก่าก็เดี๋ยวพยายามกินให้ทันบูเพิ่นกินพร้อมกับไก่กินหลายกว่าคน
พี่ไก่ บอกใช่ว่าอะไรมันได้ยินมันสิจะจมจมใจไก่
กินหลายกว่าคน
เดี๋ยวสิเบิ่งเด้อพี่ทำ พี่ทำสอบสอบเขาเจ้าซ้ำเดียวก็โอ้ยหน่อยกว่าสอบเขาบ้านข่อย แต่สอบเขาบ้านข่อยจักทั้งวะ สามทั้งวะหรือสามทั้งเคือง
อันนี้ประมาณสองถังถ้าถังนั้นนะ
ทั้งใหญ่ๆนะ ทั้งใหญ่บ้านข่อยนะ
ถังสี ถังสีนี่เออประมาณสองขวดมั้ง
ตอนตอนที่เจ้าหายเขาข่อยนะจักทั้งวะ มันสามสี่ทั้งพุ่นบ่ จำบ่ได้แต่ว่ามันใหญ่กว่านี้ ทุกคน อันนี้กระสอบพวกอาหารน่ะอันนั้นกระสอบยืด
สอบน้ำตาล
อืม นี่อีเมว่าสองสอบแล้ว
ฮะ
สองสอบแล้วอะ เปอ สองเลยทุกคน สองสอบ อ้าวอ้าวตีหัวเจ้าของ ไปดาม
อืม
ระวังเหล่าไม่เลี้ยงกับเหล่าไม่เลี้ยงอันนั้นเปิดง่ายอันนั้นเปิดกระดังวัด ครับ คุมอันนั้นเด้มันต้องใส่เติ้งเติ้งตอกลง กว่าสิเปิดเหล่าได้ว่าซั่นนะ นะ
อันนี้ก็มี แบบเปิด
เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวก็สิ ระวังเด้อกระแจอีแม่เสียไปเป็นทำหา อ้าว โดดแล้ว บู้ต้องจะต้อง จะต้องตั้งบ้าบ้าแบบเข้าเจ้านี่ <laughs> พี่ทามจะต้องยกตั้งใส่บาตัว แบบเข้าเจ้า แบบเข้าเจ้ายกตัวเนาะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวทุกคน จักโตไหม สิบสี่พุ่นบ่ เฮาเฮาเฮาว่าสิบโตนะ <laughs> ตัวละสิบบาท
เหมือนว่านับอยู่คือกัน
เพราะว่าสิบโต
นับได้เก้าตัวอีกตัวหนึ่งมันกระโดดวนอยู่นับมันนับนำบ่ทันมัน เลยนับได้แค่เก้าของมัน
เอาตัวนั้นออกก็ได้นี่เอานี่ไป
นี่หยัง เอาอิหยังออกก่อน
จากนี้ไหม
อ๋อ มันต้องเอาออกอยู่แล้ว
ใส่พี่น้องเด้อเขาเพียเขาเขาอันนั้นวะเขาหอมมะลิ
หอมมะลิ
เขาหอมมะลิเด้อทุกคน ข้าวเจ้า หอมมะลิ
สีออกมาแล้ว เม็ดมันสิบ่ได้ขาวงามเด้แต่ว่ารสชาติ บอกเลยว่า มันแซ่บ มันก็สีหอม
มาให้ลงทุนทำไหนยังวะ
อืม ฮะ
พวกรถถอยแห่
อิหยัง
<laughs> เอามาปกลงสี ฝาปกรถมา
เอ้ยอันนี้เขาของแท้แถมศูนย์ของหมู่เพิ่นพุ่นเด้อทุกคน
<laughs>
ของดีแม็กอย่างดีเลย
เอาไป
ของแท้แถมศูนย์อย่างดีเลย เอามาตกลงสี
เอา ไปบ่ได้ใส่เนาะ คือไอ้
ฮะ
นี่อันนี้มาอยู่เดี๋ยว ไอ้ผ้าคลุม ผ้าคลุมเหล็กอยู่โรงงาน ยางอยู่
นี่แหละเอาผ้าพุ่มดีแม็กนี่แหละ ตอนนี้ดียังคักเลย
บ่แม่นหนูกัดสายไฟเหรอ <laughs>
บอกก็คือถ้า
อืม
นี่
ถ้า
โวลต์
สองร้อยซาวโวลต์
โวลต์คืออีหยังวะ ความต่างศักย์ถ้ามันบ่ถึงสองร้อยเศร้านะ
ซาว
โอกาสที่มอเตอร์สิไหม้มีสูง
เนี่ยมันสองร้อยซาวสองเลยเนี่ย
อ่ะ ถ้าเกินไว้ก็ดีกว่า เพราะว่าพอเราเดินเครื่องปุ๊บมันสิตกลงต่ำกว่านั้น
อืมรุ่นท็อปลัคกี้
บาง บางมือมาเปิด เปิดแล้ว โอ้
อืม
คือถ้าเขามีการใส่ไฟหลาย มีงาน มีงาน มีนี่นำหมู่บ้านนะ
อืม
ไฟมันสิถูกดึงไปหลาย บางมือมาเปิดเบิ่งแล้วก็บ่ได้สีก็มี เพราะว่าไฟมันเสี่ยงต่อการไหม้
เนี่ยลุงรุ่นนี้ เอามาจากโรงงาน
อืม โอเค เดี๋ยวใส่อันนี้ไปก่อนใส่ทีละอัน อันนี้ก็ยังใส่ดีอยู่
อันอันนี้ความคิดนะ เอามาเฮ็ดไอ้ปลูกเห็ดนะ
อืม
สิดีเพราะว่า อันนี้เขาโละถิ่ม
เดี๋ยวถามแม่ยายเรียนเพิ่นมาจัดการของเพิ่นทางนั้นเฮาก็ตักทางนี้ถา
อ่า
เด้อเพิ่มเด้อพาเอาไปอยู่
เพิ่นมาจัดการของเพิ่นเลย เพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้น
<laughs>
นี่เรียนเป็นเชี่ยวชาญหลายอย่างอยู่
ตอนนี้น่ะสาวดีเป็นมือกล้องให้เนาะ
เดี๋ยวผมไม่ธรรมดา
ข้อยสิมาห้องทางนี้บอนห้ำออกนำบ่
หืม
บอนห้ำออกบ่
นี่ห้าม
วันห้อง
เนี่ยอันขี้แกบมันบ่ออกบ่พี่น้อง
เอ้า
นี่เป็นแก่หมด
ฮะเป็นห้ำหมด
เป็นห้ามหมด
เออห้องสีบ่มีขี้แกบเนาะ
บ่
บดเป็นห้ำเลยทุกคนเออมันก็สำบายเด้
มันก็เป็นคำหยาบ
มันบ่คันคาย
ถ้าเราอยากได้ละเอียดก็ค่อยไปนี่ต่ออีกทีนึง
อ๋อ
เดี๋ยวไปปั่นอีกทีนึง
อืมตักข้าวใส่แล้วเนาะทุกคน ก็จะตักข้าวใส่เด้อ ตักข้าวใส่แล้วตอนนี้
อยากบอกว่าเพียกระโดดมันโคตรทนเลยทุกคน
ฮะ
มันอยู่ในนี่มาเป็นปี
เพียอยู่ในเขานะ
เปิดถุงออกมามันก็ยังกระโดดอยู่นี่
นะ
มันไม่ได้หันเองเลยล่ะ
บินว่อนอยู่นี่
อืม
เขาเอิ่นมันเพียความจริงมันแม่นเพียบ่ล่ะมันรูปร่างมันบ่คือเพีย มันคือตั๊กแตนหน่อย
ล่ะ อีแม่เตรียมแล้ว
มันหล่นกันในกรอบแค่อันนั้นอันนี้เนาะ
เออเดี๋ยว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 
ฮะ
ไปหยิบแมสมาให้ก่อน
เออแม่ แม่ทั่วนะ
เพราะว่าลมจะไปข้างในเหรียญหมดเลย
ขั้นค่ะ
เต็มเต็มเลย
เตรียมแล้วทุกคน พี่ท้องก็จะผลิตอยู่ไทยบ่เครื่องอันนี้นะ
อืม
สองวัน
ผลิตอยู่ที่ไทยค่ะพี่น้อง
น้องสาวน้องเขยเพิ่นซื้อมาให้
ซื้อมาลงอยู่บ้าน
<laughs> สีเองค่ะ อ้าว โอ้เตรียมแล้วทุกคน เตรียมแล้ว จ้ะ เรื่องยัง กำลังสีลง ออกมาเป็นเขาได้ทุกคน
ว่ารอบแรกคือเรียนเจ้า
พอดี อ๋อแล้วแล้วมันมีเขาแกบลาย มีเขากาบ
ไม่สวย
ข้างนั้นเราอันนั้นเหรอแบบข้างนั้นเรา ห้ามเหรอ ข้างนี้บอกเขานะ หรือว่ามันออกสองทาง อ่า เป็นห้าง
นี่แหละที่จะไม่ขาด ขาด
ได้ไหมลูก
เออ เข้าไป แล้วก็หญ้า
หญ้าละไม่ต้องขอนที่
อืม ไอ้ดำๆนี่หญ้า
หญ้าบอก แล้วแล้วนะทุกคน ปิดแล้ว
อืมโอเคเดี๋ยวอันดับสุดท้ายสิมี
อันนี้นะเขาเขากลาง อันนี้ได้เขาที่มีไหมอ่ะ อันนี้เข้า อันนี้เขานี่ อันนี้ห้ำอ่ะ
อืมสิคนกินก็ได้
ไก่กินก็ได้
หรือสิให้ไก่ก็ได้ สุดท้ายแม่ใหญ่เหลืองเพิ่นก็สิได้ให้ไก่แหละอันนี้
อันน่ะอันน่ะเขาอันนั้นเขามีหยา เขาป้าย
ตัวไหนเชียงห้องนี่เขาอยู่นี่ล่ะ
อันนั้นเข้าปลายจ้ะ
นี่
ยังว่าหอห้องมันมันยังว่าเนาะ
โอ้ขาจังซี่ล่ะขนาดส่ำนี้ยังบ่พอไก่อยู่